ทุกคนครับก่อนอื่นเนี่ยก็ต้องขออนุโมทนาบุญก่อนนะฮะกับทิดก้องห้วยไร่ครับที่ล่าสุดนะครับผมเจ้าตัวนั้นได้บวชเงียบและก็สึกออกมาเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับเกิดอะไรขึ้นบ้างเป็นอย่างไรติดตามกับคมRecapฮะโดยเมื่อวันที่ 4 กรกฎาคมนี่แหละครับก้องห้วยไร่หรือว่าทิดก้องห้วยไร่นั้นนะครับได้โพสต์ข้อความพร้อมกับภาพลงใน Facebook นะฮะในขณะที่ตนเองนั้นนะครับได้บวชเป็นพระภิกษุสงฆ์ครับอยู่ที่จังหวัดสกลนครนั่นเองครับซึ่งเรื่องนี้นะฮะทำเอาหลายคนนั้นตกใจและก็อึ้งเป็นอย่างมากเลยทีเดียวเพราะไม่ทราบข่าวมาก่อนครับว่าคุณก้องนั้นได้เข้าบวชนั่นเองฮะแต่พอมาทราบอีกทีนะครับคุณก้องนั้นนะฮะก็ได้สึกเป็นที่เรียบร้อยแล้วครับโดยเขาเนี่ยได้โพสต์ข้อความไว้ว่าบวชที่ได้ไม่คุ้มเสียเสียความกลัววัยชราไปจนสิ้นเสียความกลัวการนอนดินเมื่อลมหายเสียความกลัวว่าต้องเจ็บทุรนทุรายสิ่งที่ได้คือกลัวอยากนิพพานเนื่องในวันลาสิกขาสาธุครับและแน่นอนครับว่าคนในโลกออนไลน์นั้นนะฮะต่างก็เข้ามาร่วมอนุโมทนาบุญกับทิดก้องเป็นอย่างมากเลยทีเดียวครับพร้อมตั้งคำถามว่าเอ๊ะทำไมครอบครัวถึงไม่บอกเรื่องนี้ให้กับหลายคนทราบครับและแน่นอนครับว่าหลังจากนั้นนะฮะคุณเบลคณิษฐานะครับซึ่งเป็นภรรยาเนี่ยก็ได้ออกมาโพสต์ข้อความและก็เล่าเรื่องราวดังกล่าวนะครับให้แฟนๆได้ทราบกันมีข้อความดังนี้ฮะ โดยคุณเบลบอกครับว่าปลื้มปิติมากครับสำหรับการบวชครั้งนี้ของหนุ่มก้องห้วยไร่นะฮะที่เป็นสามีนั่นเองและก็ต้องขออภัยทุกคนด้วยครับที่ไม่แจ้งเรื่องนี้นะฮะให้กับทุกคนได้ทราบกันส่วนหนึ่งเนี่ยเป็นเพราะทิดก้องนั่นเองครับที่อยากจะปวารณาตัวนะครับแบบปลีกวิเวกนั่นเองครับผมซึ่งคุณก้องนะฮะได้บอกกับคุณเบลอย่างนี้ครับว่าการที่ไม่บอกแฟนคลับนั้นนะครับมองว่าในอนาคตเนี่ยจะได้เจอกันหลายครั้งครับแต่การบวชเรียนนั้นนะครับใช้ระยะเวลาสั้นนะครับจึงอยากจะปฏิบัติตรงนี้ให้เต็มที่นั่นเองครับผมซึ่งการบวชครั้งนี้ของคุณก้องนะฮะจัดขึ้นอย่างเรียบง่ายครับผมตามพิธีทางศาสนาครับโดยที่ไม่มีสุราหรือว่าเครื่องดนตรีประกอบในการบวชนั่นเองฮะทางคมRecapของเรานะครับก็ต้องขออนุโมทนาบุญกับทิดก้องอีกครั้งหนึ่งนะครับเรื่องไม่คมพี่ฟีไม่พูดครับ ขอบคุณทุกการรับชมนะครับ แล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์นะฮะเพจ Facebook คมชัดลึกรวมถึงทุกๆแพลตฟอร์มของทางคมชัดลึก ไม่ว่าจะเป็น YouTube TikTok Twitter และก็อย่าลืมกด Subscribe ให้ด้วยนะฮะเป็นกำลังใจกันครับ